และเราก็มาอยู่ในรถ ของตัว XPANDER Cross นะครับ เครื่อง 1.5 105 แรงม้า เราจะมาดูสมรรถนะกันว่า 0 กิโลเมตร ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย ใช้เวลากี่วินาที ในตำแหน่งเกียร์ D นะครับ ผมจะกดสุดเลยนะครับ เกียร์ 4 สปีดตรงนี้ ต่อไปรับชมกันได้เลยครับ 1 2 3 ไปครับ เรียบร้อยครับ ตรงนี้5วินาทีในการ0ถึง100นะครับ0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ใช้เวลา 15.41 วินาทีนะครับ อันนี้คือช่วงเวลากลางวันนะครับ อาจจะสภาพลมสภาพอะไรอาจจะมีผลบ้างนะครับ อาจจะบวกลบกว่านี้นิดหน่อย นะครับ ตรงนี้ เพื่อประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆนะครับ เป็นเกียร์ 4 สปีด นะครับ เกียร์ตัวนี้ทนทานแน่นอนครับ